กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาชมบ้านไม้ลุงแก้วนะครับ เป็นบ้านทรงไทยเนาะ ยกสูง จากพื้นนี่ สองจุดห้า เมตรนะครับ หรือ สองเมตรห้าสิบเซนเนาะ เป็นบ้านทรงไทยเนาะ เป็นบ้านไม้ทั้งหลังนะครับ เสานี่ เป็นเสากลมนะครับ เป็นเสากลมเนาะทั้งหมด สิบสอง ต้น สิบสอง เสานะครับ เรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ถ่ายรอบๆตัวบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ทำด้วยไม้เก่าเนาะสร้างด้วยไม้เก่า เป็นไม้ที่คงคงตัวแล้วนะครับ ไม้ก็ อย่างเสานี่ก็เป็นประเภทพวกไม้เต็งไม้แดงนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ทนต่อการกัดกร่อน นะครับ เป็นบ้านใต้ถุนโล่งนะครับ สวยงาม แข็งแรงนะครับ อันนี้ถ่ายใต้ถุนบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ อันนี้รอบๆตัวบ้านเนาะ ไม้ฝานี่ก็ทำด้วยเป็นพวกไม้เก่าไม้ไม้พลวงนะครับ อันนี้มีซุ้มบันได นะครับ ตรงทางขึ้นบันไดแล้วก็ขึ้นไปก็จะมีซุ้มบันไดนะครับ เชื่อมกับตัวบ้านเนาะ นี่แหละครับพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ เราขึ้นไปบนบ้านพร้อมกัน ครับบันไดก็สวยงามทำจากไม้เนื้อแข็งพวกไม้ประดู่ไม้ เนื้อแข็งนะครับ ขึ้นมาตรงซุ้มบันไดก็จะมีม้านั่งนะครับ ม้านั่งเป็นที่พักผ่อนนะครับ นะ สองด้านนะครับ ฝ้าซุ้มบันไดก็ทำด้วยไม้นะครับเป็นพวกไม้ระแนงเนาะ นะครับสวยงาม นะครับ ชมทัศนียภาพรอบๆตัวบ้านได้หรือมานั่งพักผ่อนได้นะครับ นี่ก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชม บนตัวบ้านนะครับ นี่ฝ้าเนาะ ฝ้านี่เขาก็ เป็นฝ้าหลุมครับ ลูกกรงบันได ซุ้มบันไดนี้ก็มีลูกกรง นะครับ ทั้งสองด้าน อันนี้ขึ้นมาชมบนตัวบ้านแล้วนะครับ บ้านก็โอ่โถงนะกว้าง กว้างขวาง บ้านหลังนี้มีหนึ่งห้องนอนนะครับ ขนาดประมาณสามคูณห้าเมตรนะครับ มีห้องโถง ขนาดสามคูณห้าเมตร แล้วก็ทางเดินนี่สองคูณห้าเมตรนะครับ นะครับนี่ภายใน บนบ้านนะครับ ผนังก็ เป็นไม้พวกไม้เก่า ข้างบนก็บุด้วยไม้ระแนงครับ ฝาผนัง ฝ้าบ้านนี่ก็เป็นพวก เป็นฝ้าหลุมเนาะฝ้าไม้ ลงสีลง แลกลงอะไรเรียบร้อยครับ พื้นบ้านนี่ก็ ลุงแก้วก็ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากพวกไม้เนื้อแข็งครับไม้เต็งไม้แดงเนาะ นะครับสวยงาม บนบ้านก็กว้างขวางโอ่โถงนะครับ พื้นอาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เนาะ ก็ตอนเคลื่อนย้ายตอนไปติดตั้งเพื่อนก็จะ เก็บรายละเอียดตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยนะครับลงขัดเงาให้เรียบร้อยเนาะ เพื่อความเรียบร้อยก่อนส่งลูกค้านะครับ ครับ โถงและทางเดินของบ้านนี่ กว้างประมาณห้าคูณห้าเมตรนะครับ ซุ้มบันไดที่เราตรงเราขึ้นมาในขนาด สองจุดห้าคูณสองจุดห้า เมตรนะครับ บ้านหลังนี้ใช้ ไม้แดงไม้เต็งนะครับ เป็นองค์ประกอบเนาะ ก็ ขนาดของตัวบ้านนี่แปดคูณห้าเมตร นะครับ เป็นบ้านยกสูง สองจุดห้า อันนี้ห้องนอนครับ อืม ห้องนอนนี่ขนาดสามคูณห้าเมตรนะครับ มีหน้าต่าง ทุกด้านนะครับเป็นที่ระบายอากาศระบายลม นะครับ หน้าต่างนี้ก็แบบบานเลื่อนครับ ประตูก็เหมือนกันนะครับ สะดวกสบายเนาะ บ้านหลังนี้ ใหญ่โตอาพอสมควรนะครับ ทำจากพวก วัสดุจากไม้เนื้อแข็ง นะครับ ทั้งหลังเนาะ คงทน เป็นไม้ที่อยู่ตัวแล้วนะครับ พวกไม้เก่าจะมีข้อดีอย่างก็คือ อ่าไม่หดนะครับ ไม้ไม่หดตัวเนาะ คงสภาพ ก็ ถือโอกาส พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงแก้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด สงสัย หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับบ้านเนาะ ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงกับลุงแก้วนะครับ ตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ ที่ให้ไว้ นะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปและก็ใต้คลิปนะครับ สามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับ ท้ายที่สุดก็กราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามา ติดตามและให้กำลังใจ นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ